สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 12 ตุลาคม 2564 สีมงคลนำโชคจะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 และเลข 9 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 134 135 139 345 349 459 451 591 593 และ 914 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 13 14 15 19 43 45 49 34 35 39 และ 59 สำหรับดวงชะตาและสื่อนำโชคของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ท่านใดที่รองานอยู่มีโอกาสจะได้ข่าวดีเรื่องงานที่คุณรอคอยนะคะ หากท่านที่ทำงานมีปัญหาเกี่ยวกับงานไม่ต้องกลัวนะคะ คุณมี คนที่คอยสนับสนุนนะคะ คอยหนุนหลังคุณอยู่ หากมีปัญหาปรึกษา เขาเหล่านั้นนะคะ ส่วนคนค้าคนขายยังค้าขายไปได้ ยังมีลูกค้านะคะ อุดหนุนอยู่นะคะ ในด้านการเงินนะคะ วันนี้มีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะ หากมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ เครดิตของคุณยังดีอยู่นะคะเรื่องปัญหาเงินเงินทองทอง เพียงแค่ว่าคุณอย่าวันนี้อย่าใช้เงินมือเติบนะคะ รายจ่ายสำคัญสำคัญรอคุณอยู่ ในด้านของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณสาวๆอาจจะเจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะ หรือ หากคุณมีคนคุยอยู่นะคะ มีโอกาสจะพัฒนาความรักไปถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือ แต่งงานกัน ส่วนคุณผู้ชายนะคะ จะมีสาวๆเข้ามาให้ความสนใจคุณหลายๆคนนะคะสำหรับคนมีคู่ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจ คุณควรที่จะรักคู่ของคุณนะคะ อย่านอกใจนะคะ วันนี้นะคะจะมีคนเข้ามาหลายๆคนทำให้คุณไขว้เขวได้ ขอให้คุณมั่นคงกับคู่ครองของคุณนะคะ ชีวิตรักของคุณจะมีความสุข ในด้านสุขภาพนะคะ คุณยังคงแข็งแรงดีนะคะ หากเจ็บป่วยอาการจะดีขึ้นนะคะ วันนี้ระวังเกี่ยวกับสายตานะคะ ความเครียดนะคะ แล้วก็ปวดหัวเข่านะคะ ในเรื่องของสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ถ้ายังเป็นวันนี้ถ้ามีอาการเป็นประจำเดือนอยู่ระวังจะปวดท้อง ปวดท้องน้อย การเกร็งของมดลูกนะคะ ดูแลตัวเองนิดนึง สำหรับในด้านของโชคลาภสื่อนำโชคของคุณนั้นมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากคุณพ่อคุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่านนะคะ หรือถ้าท่านใดมีบูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์ เลขล็อตประจำเหรียญพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงในวันนี้ 41538 สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนทำงานวันนี้บรรยากาศในการทำงานมันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่บริการ บรรยากาศรอบๆข้างคนใกล้ๆตัวนะคะวันนี้คุณอาจจะมีความอึดอัดใจนะคะในการติดต่อในการประสานงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้กระทั่งลูกค้า สำหรับคนค้าคนขายนะคะโดยเฉพาะคนค้าขายบนออนไลน์นะคะวันนี้ยังไปได้อยู่โดยเฉพาะขายของสวยๆงามๆเพียงแต่แค่ว่าเวลาคุณดีลกับลูกค้าหรือค้าขายกับลูกค้าคุยกับลูกค้าอย่าใช้อารมณ์นะคะสกัดกั้นอารมณ์ไว้นิดนึงคุณอาจจะเจอคน ลูกค้าที่งี่เง่าลูกค้าที่เรื่องมากนะคะอย่าใช้อารมณ์นะคะขอให้นิ่งๆเอาไว้ค่อยๆคุยค่อยๆจัดการไปหากลูกค้าของคุณมีปัญหา สำหรับท่านที่กำลังหางานหรือตกงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่อาจจะต้องรองานนานหน่อยนะคะดังนั้นก็บอกว่าถ้าตกงานเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณค่ะสำหรับในด้านของการเงิน วันนี้สภาพคล่องด้านการเงินของคุณยังดีอยู่มีคนช่วยเหลือนะคะอาจจะช่วยเหลือแบบไม่เปิดเผยช่วยเหลือแบบลับๆนะคะระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะอาจจะทำให้ การเงินของคุณติดลบได้นะคะในวันนี้รายจ่ายเยอะเลยควบคุมดีๆนะคะ ในด้านของความรักนะคะระวังเผลอใจไปรักคนที่มีเจ้าของนะคะหรือคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะให้ระมัดระวังอย่าไปยุ่ง คนของคนอื่นนะคะชีวิตรักของคุณจะไม่มีความสุขชีวิตส่วนตัวชีวิตตัวเองนะคะจะไม่มีความสุขเลยนะคะ อย่าไปยุ่งกับคนของคนอื่นดีที่สุดนะคะสำหรับคนมีครอบครัวอย่านอกใจคนรักนะคะอาจจะถูกจับได้ในวันนี้นะคะชีวิตครอบครัวจะไม่มีความสุขเลยหากคุณไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะคะหรือยุ่งกับ คนอื่นไปยุ่งกับแฟนของคนอื่นทั้งๆที่คุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะในด้านสุขภาพสำหรับคุณผู้หญิงนะคะระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับภายในสตรีนะคะโรคเลือดนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับมดลูกนะคะรอบเดือนผิดปกตินะการติดเชื้อนะคะทางเดินปัสสาวะนะคะแล้วก็ทางเดินอาหารนะคะคุณผู้ชายนะคะระวังมีการอักเสบเกี่ยวกับบริเวณต่อมลูกหมากนะคะระวังท้องผูกนะคะ ขับถ่ายไม่เป็นปกตินะคะในวันนี้ในด้านของโชคลาภนะคะสื่อนำโชคของคนวันจันทร์วันนี้มาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน เลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์26159สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะคนทำงานวันนี้อาจจะได้ข่าวดีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งนะคะแต่ก็ยังคงอยู่ในบริษัทนะคะอยู่ในแผนกเดิมๆนะคะมีดวงเดินทางนะคะไปที่ใกล้น้ำนะคะสำหรับคนทำงาน คนตกงานนะคะมีโอกาสได้ข่าวดีนะคะกับบริษัทหรือสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆน้ำนะคะคุณมีโอกาสได้ข่าวดีเกี่ยวกับงานสถานที่นั้นๆอาจจะเป็นบริษัทที่อยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลหรือบริษัทที่อยู่บนเกาะนะคะอันนี้คุณได้ข่าวดีสำหรับเรื่องคนค้าคนขายนะคะยังค้าขายไปได้นะคะยังมีลูกค้ายังมีเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะจากการค้าขาย ในด้านของการเงินนะคะสภาพคล่องของคนวันอังคารวันนี้ สภาพคล่องขึ้นนะคะจากที่ผ่านมาถึงแม้ว่าวันนี้จะมีรายจ่ายเยอะคุณยังหมุนไปได้คุณยังเคลียร์ได้นะคะกับรายจ่าย สำหรับในด้านของความรักนะคะคนมีคู่วันนี้ระวังเรื่องอารมณ์การปะทะอารมณ์นะคะการใช้อารมณ์ในการพูดในการคุยนะคะ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะหากมีปัญหาอะไรนะคะค่อยๆเคลียร์กันนะคะบางคู่นะคะได้คู่ครองที่อารมณ์หรือความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ หรืออาจจะมีนิสัยที่แตกต่างกันมากนะคะค่อยๆปรับตัวเข้าหากันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะในระยะนี้อาจจะเจอคนม่ายนะคะคนที่เคยมีคู่มาแล้วนะคะหรือคนเจ้าชู้อันนี้ต้องดูดีๆหน่อยนะคะในด้านสุขภาพระวังกรดไหลย้อนนะคะระวังมีอาการปวดหัวปวดหลังหรือนิ้วล็อกถ้าใครเป็นภูมิแพ้ระวังจะกำเริบในวันนี้นะคะใครนั่งทำงานนานๆนะคะระวังจะปวดขานะคะระวังหมอนรองกระดูกอักเสบด้วยนะคะในวันนี้ในเรื่องของสุขภาพในด้านของสื่อนำโชคนะคะมาจากเลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้แล้วก็4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในวันอังคาร14759ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะวันนี้คนทำงานระวังจะอารมณ์เสียกับเพื่อนร่วมงานหรือการทำงานนะคะความไม่ได้ดั่งใจหรืออย่างน้อยๆนะคะระวังนิดนึงนะคะในเรื่องของความลับนะคะคุณมีความลับอะไรนะคะไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้ระวังเขาจะเอาความลับของคุณมาเปิดเผยอันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะช่วงนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนวันพุธกลางวันนะคะ สำหรับคนค้าคนขายนะคะระวังจะทะเลาะกับลูกค้านะคะจากปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะควบคุมอารมณ์ดีๆในวันนี้ คนตกงานนะคะ ถ้ารองานอยู่มีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์นะคะหรือได้ข่าวดีกับงานที่คุณสมัครเอาไว้ในด้านของการเงิน รายจ่ายค่อนข้างเยอะในวันนี้นะคะวันนี้มีบิลอะไรต่างๆบิลค่าน้ำค่าไฟที่คุณต้องชำระมานะคะอาจจะมีบิลมาในวันนี้แต่คุณก็ยังดียังหมุนไปได้ยังหามาใช้จะยังหามาชำระได้นะคะ ใครทำเรื่องกู้เอาไว้นะคะมีโอกาสอาจจะได้ข่าวดีหรือสถาบันการเงินที่คุณยื่นกู้ไว้อาจจะขอเอกสารเพิ่มนะคะเตรียมเอกสารไว้ไม่ว่าจะเป็น statement เอกสารของคนกู้ร่วมนะคะ สำหรับในด้านของความรักคนมีคู่วันนี้อาจจะมีเรื่องระหองระแหงเรื่องไม่เข้าใจเรื่องทะเลาะกันในเรื่องของการใช้อารมณ์นี้ต้องระวังหน่อยนะคะหรือหลายๆคู่อาจจะตึงๆงอนๆกันอยู่นะคะพยายามนะคะอย่าพูดเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ส่วนคนโสดอยู่โสดไปก่อนค่ะหรือหลายๆท่านถ้ามี เดินทางนะมีการเดินทางในช่วงนี้อาจจะเจอคนที่ใช่ในระหว่างเดินทางนะคะถ้าเจอแล้วศึกษานิสัยกันไปก่อนนะคะ ในด้านของสุขภาพระวังโรคเกี่ยวกับลำไส้เรื่องเกี่ยวกับระบบขับถ่ายท้องผูกและความเครียดนะคะ หลายๆท่านนะคะยังรักษาโดยการใช้ยานะคะดังนั้นควรกินยาให้ตรงเวลานะคะระวังท้องผูกระวังเป็นริดสีดวงนะคะสำหรับใครที่ระบบขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ ในด้านของโชคลาภนะคะสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวันมาจากทะเบียนรถค่ะรถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะหรือรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม หากวันนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายในบิลนะคะคือสื่อนำโชคของคุณค่ะเลขเด่นเสริมดวง17256สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนวันนี้คนทำงานนะคะอาจจะมองหางานใหม่อยากจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนอาชีพหรือมีโอกาสจะโยกย้ายบ้านนะคะไปดูสถานที่ใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยหรือที่ทำมาหากินใหม่ๆนะคะช่วงนี้คนวันพุธกลางคืนนะคะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอันตรายต่างๆนะคะการตัดสินใจอะไรต่างๆอยู่บนความรอบคอบนะคะ คนตกงานคนหางานยังต้องรองานไปก่อนนะคะต้องสมัครเพิ่มหาสมัครเพิ่มในช่วงนี้นะคะคนค้าคนขายวันนี้ค้าขายยอดขายไม่ค่อยดีนะคะพยายามหาวิธีการที่จะดึงใจลูกค้านะคะหรือ หากลยุทธ์อะไรต่างๆเพื่อที่มาปรับปรุงในเรื่องกระบวนการขายของคุณหรือบางท่านนะคะ ค้าขายอยู่ตรงที่เดิมแล้วค้าขายไม่ดีลูกค้าน้อยลูกค้าตกยอดตกนะคะคุณกำลังมองหา สถานที่ค้าขายใหม่ๆนะคะหรือถ้าขายไม่ดีนะคะแม่มดขอแนะนำเลยนะคะ หาที่ใหม่ดีกว่าหรือหากลยุทธ์ใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการขายนะคะสำหรับในด้านของการเงินมีแนวโน้มนะคะวันนี้จะมีรายจ่ายเยอะนะคะจ่ายจนหมดกระเป๋าจ่ายจนหมดบัญชีนะคะดังนั้น เลือกจ่ายเฉพาะที่จำเป็นควบคุมรายจ่ายนะคะใครรอเงินก้อนหรือทำเรื่องการเงินเอาไว้ยังไม่ได้ในวันนี้นะคะหรืออาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีนะคะ มีคนมาขอยืมเงินนะคะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินจะช่วยใครในช่วงนี้คุณต้องคิดดีๆนะคะตัวคุณเองนะคะ ถ้าช่วยเขาแล้วถ้าคุณต้องลำบากเนี่ยคิดเยอะๆนะคะ ในด้านของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะวันนี้อาจจะมีการตกลงนะคะว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ต่อไปหรือว่าจะต่างคนต่างไปหรือ แยกย้ายกันนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะเพราะว่าหลายๆคู่ที่อยู่กันมาอยู่กันแบบไม่รักกันแล้วอยู่กันก็ไปทะเลาะกันอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นวันนี้แหละอาจจะเป็นวันที่คุณมาตกลงกันว่าจะเอายังไงกับชีวิตคู่ของคุณคนโสดอยู่โสดไปก่อนหรือจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในช่วงนี้ศึกษานิสัยดูใจกันไปก่อนนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะหลายๆท่านนะคะอาจจะ ไปหาหมอนะคะไปตรวจสุขภาพนะคะหรือหลายๆท่านอาจจะเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดในวันนี้นะคะหรืออาจจะได้ข่าวไม่ดีญาติป่วยพี่น้องนะคะป่วยเจ็บป่วยไม่สบายหรืออาจจะได้ข่าวงานสีดำในวันนี้นะคะ ในด้านของโชคลาภของคนวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากการทำบุญ สลิปเงินทำบุญ เลขเงินรวมบุญนะคะ และวันนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย หรือคนเสียชีวิตอายุของเขานั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณนะคะ ถ้าจะเสริมดวงนะคะ วันนี้คนวันพุธกลางคืนดวงไม่ค่อยดีนะคะแม่มดขอแนะนำเลยนะคะทำบุญกับวัดที่เผาศพคนที่ตายด้วยโควิดนะคะ อย่างเช่นวัดเสาธงหินนะคะ ที่แม่มดมีโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะ หรือเดี๋ยวจะโพสต์ไว้ในเพจของแม่มดหน่องนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน 13598 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ คนทำงานวันนี้นะคะ หลายๆคนมีความกังวลกับงานที่ทำอยู่ มีความกลุ้มใจนะคะ ว่าเราจะทำงานตรงนี้ต่อไปได้ไหม หรืออาจจะกลัวว่าจะได้ข่าวไม่ดีนะคะ อาจจะ มีเรื่องอึดอัดใจ มีเรื่องไม่สบายใจกับงานที่คุณทำอยู่นะคะ คนค้าคนขายนะคะวันนี้ยอดขายไม่ดี ต้องอดทนนะคะ หาวิธีการใหม่ๆเข้ามานะคะ และพยายามคิดบวกนะคะ อย่าคิดลบ ถ้าคิดลบปุ๊บ เมื่อไหร่ปุ๊บนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะไม่มีความสุขนะคะ เมื่อยอดขายตกต้องหาวิธีที่จะทำให้ยอดขายขึ้นมานะคะ หากลยุทธ์อะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ คนตกงานนะคะ อาจจะต้องรองานไปก่อนนะคะ สมัครเพิ่มค่ะนะคะ อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่เฉยนะคะ ในด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ ระวังของมีค่าหรือกระเป๋าสตางค์หาย ระวังจะไปวางลืมไว้นะคะ อันนี้เวลาไปไหนมาไหนนะคะ ดูแลกระเป๋าสตางค์คุณดีๆนะคะ วันนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือด้านการเงินกับคุณนะคะ คิดเยอะๆ คิดดีๆนะคะ ว่าคุณจะช่วย เขาไหม หรือจะช่วยเขาเท่าไหร่นะคะ อย่าช่วยจนคุณและครอบครัวเดือดร้อนนะคะ ในด้านของความรัก วันนี้ก็มีหลายๆคู่นะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกัน มีเรื่องระหองระแหงนะคะ อยู่กันแบบไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ อยู่กันแบบสุขๆทุกๆ สุขๆดิบๆไปอยู่นะคะ อยู่แบบนี้นะคะ พยายามทำใจคิดบวกไว้นะคะ ชีวิตคู่จะได้มีความสุข สำหรับคนโสดนะคะ วันนี้อยู่โสดไปก่อนนะ คนเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจ ยังไม่ใช่ คนของคุณนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเอาเรื่องทุกข์ใจมาให้คุณด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ หากท่านใดมีโรคประจำตัวนะคะ อาจจะกำเริบในวันนี้นะคะ ดูแลตัวเองหน่อย คุณสุภาพสตรีระวังโรคภายในสตรี โรคเกี่ยวกับมดลูก โรคเกี่ยวกับ ปีกมดลูก โรคมะเร็งอะไรต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การเดินนะคะ หรือแข้งขาหักอันนี้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดใน วันพฤหัส ในด้านสื่อนำโชคนะคะ มาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆนะคะ หากคุณไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอยาหรือรอฉีดวัคซีนนะคะ หรือถ้าไปธนาคารในวันนี้เลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 089 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ คนทำงานหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีแนวคิดกำลังมองหางานใหม่ๆนะคะ หรืออยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะคะ หรือหลายท่านกำลังอยากจะเดินทางไปติดต่อไปเรียนต่อนะคะ หรือไปท่องเที่ยว หรืออยากจะพักผ่อน อยากจะวางงานในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนตกงานนะคะ อาจจะได้งานไกลบ้าน หรืออาจจะได้งานที่ไม่ตรงกับความรู้นะคะ หรือความสามารถของคุณนะคะในด้านคนค้าคนขายยังค้าขายไปได้นะคะ ยังมีลูกค้านะคะ การเงินของท่านในวันนี้นะคะ มีเงินใช้นะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ มีเงินเข้ามาหลายทาง เงินยังหมุนได้นะคะ แต่มีใช้แต่ไม่มีเก็บนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ มีเงินเข้ามาใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ระวังการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย รายจ่ายแบบ ใช้แบบเรื่อยเปื่อย อันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนะคะ จะหมุนเงินไม่ทันนะคะ หรือเงินจะช็อตได้นะคะ สำหรับในเรื่องของความรัก โสดนะคะ ยังรักสนุกอยู่นะคะ ยังไม่อยากมี ใครมาผูกพันนะคะ คุยกับคนนั้นที คุยกับคนนู้นทีนะคะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่อยากคิดจะผูกพันกับใครสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่วันนี้แหมทำตัวโสดนะ อยากจะโสด อยากจะอยู่เดี่ยว อยากอิสระนะคะ อยากจะทำนู่นนี่นั่นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ คุณมีคู่แล้วค่ะ สำหรับในด้านของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวกับข้อเท้าหัวเข่า การล้มเดินเตะนู่นเตะนั่นนะคะเป็นแผลที่เท้า อันนี้ต้องระวังหน่อย วันนี้คุณอาจจะซุ่มซ่ามนะคะ เป็นแผลที่เท้าเท้าเจ็บนะคะ โดนของ มีคมหล่นใส่ของหนักๆหล่นใส่เท้า อันนี้ต้องระวังหน่อยนะคะ ในด้านโชคลาภของคนวันศุกร์นะคะ มาจากเลขที่บ้านนะคะ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ หากคนวันศุกร์นะคะ มีบูชากุมาร มีบูชาตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลของค์กุมารคือสื่อนำโชคของคุณในวันนี้นะคะ เลขเด่นเสริมดวง 09147 ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ คนทำงานในวันนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะรับมอบหมายงานใหม่ๆนะคะ มีการจัดตั้งองค์กรใหม่นะคะ หรือหลายๆท่านอาจจะเปิดกิจการ เปิดร้านค้า เปิดสินค้าตัวใหม่นะคะ มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาในวันนี้ โอกาสดีเข้ามาแล้วนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ คุณมีโอกาสได้แสดงความสามารถได้แสดงฝีมือในช่วงนี้นะคะสำหรับงานที่คุณรับมอบหมายเจ้านายนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะ เห็นความสามารถของคุณนะคะ ให้การสนับสนุนนะคะ คนตกงานนะคะ มีโอกาสได้งานไกลบ้าน ได้งานบริษัทข้ามชาตินะคะในกรณีที่คุณยื่นใบสมัครไปนะคะ ได้งานที่มีเงินเดือนดีนะคะ ได้ข่าวดีในเรื่องงาน คนค้าคนขายนะคะ วันนี้ยังค้าขายไปได้ ยังค้าขายไปได้ดีนะคะ มีลูกค้านะคะ วันนี้ได้กำไรนะคะ วันนี้นะคะ จัดระบบในเรื่องของการค้าการขายให้ดีนะคะ โปรโมชั่นสินค้าใหม่ๆนะคะมีโอกาสได้รับการต้อนรับอย่างดีจากลูกค้านะคะ ยอดขายเพิ่ม ในด้านของการเงินนะคะวันนี้เงินหมุนดีมากเงินสะพัดดีมากมีเงินเข้ามาหลายๆช่องทางนะคะจากงานประจำจาก งานพิเศษนะคะจากงานค้าขายนะคะหากเป็นนายหน้าที่เกี่ยวกับที่ดินนะคะคุณอาจจะได้ข่าวดีในวันนี้นะคะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อในเรื่องที่ดินที่คุณเป็นนายหน้าอยู่นะคะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคนมีคู่มีความสุขดีนะคะ อยู่กันไปอยู่กันอย่างมีความสุขเข้าใจซึ่งกันและกันหรือถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้วันนี้จะเป็นวันที่คุณได้ปรับความเข้าใจกันคนโสดนะคะเจอคนที่ใช่เจอคนใจดีเข้ามานะคะในวันนี้นะคะในด้านของสุขภาพ แข็งแรงดีนะคะแต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเท้านะคะช่วงขาหรือที่ท้องนิดหน่อยนะคะระวังท้องผูกนะคะอาหารไม่ค่อยย่อยระบบการย่อยไม่ค่อยดีกระเพาะลำไส้ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะสำหรับคนวันเสาร์ สำหรับท่านที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะลูกในท้องของคุณแข็งแรงดีนะคะ ในด้านสื่อนำโชคของคนวันเสาร์เมื่อคืนนี้คุณฝันถึงใครเลขจากความฝันนะคะฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย นะคะแล้ววันนี้หากคนวันเสาร์อยู่ใกล้คนท้องถามเลขตามเลขกับคนท้องหรือถ้าคนวันเสาร์ตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์21859วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อวยพรให้ท่านมีความสุขกับการทำงานหากมีปัญหาอะไรค่อยๆแก้ปัญหาไปอย่าใช้อารมณ์นะปรึกษาผู้รู้ปรึกษาหัวหน้างานปรึกษา คนที่เขามีความชำนาญในเรื่องที่คุณมีปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้ใครเสี่ยงโชคขอเฮงขอให้ปังขอให้รวยกันทุกคนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ